เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเข้าครัวกับคีสโดยคุณนักเขียน สิบเก้า กันยาตอนที่ สิบแปด นะครับถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามผู้นักเขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ สิบแปด บัวลอยไข่หวานกับน้ำขิงเผ็ดร้อน โพสต์จาก account ที่ขึ้นชื่อเรื่องการแฉบุคคลต่างๆถูกพูดถึงข้ามวันข้ามคืน ไม่ต้องบอกก็สามารถเดาได้ว่าสตรีมเมอร์ที่มีผู้ติดตามเกินหนึ่งร้อยล้านคนคือใคร อีกทั้งเจ้าของ account ก็เพิ่งจะเข้ามาดู live stream ของคีสอีกด้วย แต่เมื่อเวลคอนวีเนียนเบต้าและคีสไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ข่าวลือก็เริ่มซาไป แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่สามารถปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้ วิลเลียมสั่งงานให้สืบหาต้นตอของเรื่องราวโดยด่วน ไม่นานนักก็ได้คำตอบมาว่าคนที่ปล่อยข่าวให้กับเพจนั้นก็คือครอบครัวของคีสเอง แน่นอนว่าไม่ใช่คนเป็นพ่อแต่เป็นน้องสาวต่างแม่ที่ต้องการทำลายชื่อเสียงของคีส แม้ตอนนี้เรื่องราวจะเริ่มเงียบหายไปแต่ก็ไม่สามารถปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้จริงๆ ตัวคีสเองก็กังวลใจไม่ต่างกัน เขารู้อยู่แล้วว่ายังไงสักวันก็ต้องมีคนนำเรื่องนี้ออกมาพูด แม้จะมีเวลลิงตันคอยช่วยเหลือและคอยให้คำมั่นสัญญาว่าจะจัดการเองแต่เขาก็ไม่ได้สบายใจเลย ยังดีที่เบต้าไม่ได้ออกมาแถลงการในเรื่องนี้ อาจเป็นเพราะเขาเองก็กังวลว่าจะมีสูญเสียไปกับเรื่องนี้ด้วย เมื่อไม่มีใครพูดถึงจากข่าวหน้าหนึ่งก็เริ่มจางหายไป แม้ข่าวลือจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือแต่เหมือนว่าพ่อของคีสจะไม่ได้รับบทเรียนเลยสักนิด ห่างจากวันที่เวลคอนมิเนียนแถลงข่าวเรื่องข้อมูลที่ถูกคนในนำไปขายไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์พ่อของเขาก็ติดต่อกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป คีสไม่สามารถปฏิเสธได้แต่ก็ยังไม่ได้ตอบรับในสิ่งที่ถูกสั่งมา เขากลุ้มใจไม่น้อยและทางออกเดียวที่สามารถทำได้ในตอนนี้ก็คือปรึกษากับเจ้าของแผนการ พ่อติดต่อมาอีกแล้วครับ คีสบอกกับวิลเลียมเสียงเครียด นอกจากวิลเลียมแล้ววัลล่าก็มานั่งเป็นพยานให้อีกด้วย ผมบอกไปแล้วว่าหาข้อมูลไม่ได้จริงๆ แต่ท่านก็ไม่ยอมจะเอาให้ได้
ถ้าเรายืนกรานว่าไม่ได้ต่อไป ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ
วัลล่าออกความเห็น เธอลูบปลอบและให้กำลังใจคีสอยู่เสมอ แม้เด็กหนุ่มจะพยายามเข้มแข็งมากแค่ไหนแต่ในใจก็ยังคงเป็นคีส เป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นัก ตอนแรกผมก็ว่าจะทำแบบนั้น แต่พ่อบอกว่าจะเอาของของแม่ไปขายครับ
ตายจริง ป้าจำได้แม่เรายกให้แล้วไม่ใช่เหรอ โอนเป็นชื่อคีสแล้วนี่ จะเอาไปขายได้ยังไง
ครับ วันที่ออกมาผมน่าจะออกมาด้วย ยังไงก็เป็นของของคุณ พวกเขาไม่มีสิทธิ์เอาไปขาย ผมจะส่งทนายไปเอาของของคุณกลับมาทั้งหมด วิลเลียมพยายามหาทางออก เขาติดต่อไปที่ทนายของครอบครัวและทางนั้นกำลังเร่งหาข้อมูลให้เร็วที่สุด แต่พ่อให้เวลาแค่สามวัน ผมกลัวว่ามันจะไม่ทัน คีสตอบกลับด้วยความกังวลใจ เขาจำไม่ได้ว่าทรัพย์สินที่แม่ของเขาโอนมาให้นั้นมีอะไรบ้าง หากว่ามันหายไปสักสองสามชิ้นก็คงจะตรวจสอบได้ยากแล้ว
เราบุกไปขนออกมาเลยดีไหมคะ
วันล่าเสนอ เธอโกรธและโมโหมากที่พ่อของคีสทำกับลูกชายตัวเองแบบนี้ ขนาดรู้ว่าคีสเคยเข้าโรงพยาบาล เพราะพยายามที่จะจากไปก็ยังไม่เคยมาเยี่ยมหรือถามไถ่อะไรเลย หนำซ้ำยังกลับมาทำในรูปแบบเดิม เธอกลัวจริงๆว่าคนที่พวกเธอพยายามดูแลและเอาใจใส่จะกลับไปอยู่ในสภาพนั้นอีก เดี๋ยวจะโดนข้อหาบุกรุกเอาได้ครับ ถึงคีสจะเป็นคนในครอบครัวอยู่ แต่ให้เข้าไปคนเดียวก็คงจะขนออกมาไม่หมดอยู่ดี เผลอไปหยิบอะไรออกมาแล้วจะโดนฟ้องเอาได้
ผมว่าจะปล่อยไป ถ้าอยากขายก็ขาย ผมจะตามไปซื้อกลับมาเอง
คีสเงียบไปครู่หนึ่งก็จะพูดในสิ่งที่คิดเอาไว้ แม้จะน่าเสียดายที่ต้องเสียเงินซื้อในสิ่งที่เป็นของตัวเอง แต่ก็ดีกว่าปล่อยให้ทรัพย์สมบัติของแม่ตกไปเป็นของคนอื่น
ไม่ได้ค่ะ ป้าไม่ให้เราทำแบบนั้นเด็ดขาดเลย ยังไงก็ต้องมีทางออกอื่น ทนายว่ายังไงบ้างวิว
ต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์ เพราะต้องตรวจสอบทรัพย์สินครับ แต่ตอนนี้ทนายที่มาจัดการเรื่องมรดกของคุณป้าก็เพิ่งเสีย อาจจะใช้เวลามากกว่าก็ได้ วิลเลียมตอบเสียงเครียด ไม่คิดเลยว่าปัญหาจะเข้ามาพร้อมๆกันขนาดนี้ ตอนนี้คงทำได้แค่ส่งข้อมูลให้ทางนั้นแล้วก็ยืดเวลาไปก่อน ยังไงก็ต้องเอาของของคุณกลับมา
แต่ว่าเวลคอนจะเสียหาย
คิดถึงแต่เรื่องของตัวเองก็พอแล้ว แต่หวังว่าคุณจะไม่ขัดถ้าเบต้าจะล้มละลาย
ครับ
คีสตอบรับ ไม่คิดเลยว่ากรรมจะตามทันได้รวดเร็วขนาดนี้ แต่อีกใจหนึ่งก็วูบโหวงไม่น้อย เบต้าเป็นบริษัทที่เติบโตมาพร้อมๆกันกับเขา แม่ของเขาทุ่มเทไปกับมันมาก เพื่อให้มันเป็นเส้นทางทำอาชีพของเขาในอนาคต สุดท้ายแล้วก็ไม่เคยมีอะไรตกมาถึงคีสเลย หากแม่ของเขารู้เข้าก็คงจะเห็นด้วยกับความคิดของวิลเลียม สุดท้ายแล้วคีสก็ต้องส่งข้อมูลสินค้าใหม่ของเวลคอนวีเนียนให้กับผู้เป็นพ่อ แต่เขาใช้เวลาต่อรองและพยายามรอให้ทนายจัดการเรื่องทรัพย์สินให้ซะก่อน สุดท้ายมันก็ไม่ทันและต้องส่งข้อมูลไปจนได้ เมื่อพ่อของเขาได้รับข้อมูลสินค้าไปแล้วก็หายเงียบ ไม่มีแม้แต่คำขอบคุณหรือแนวทางเมื่อถูกจับได้เช่นเดิม ตอนนี้คีสเป็นหัวขโมยคนเดียวที่ทางนั้นใช้ได้ แม้สินค้าใหม่ที่ส่งไปจะไม่ใช่สินค้าที่เวลคอนวีเนียนจะผลิตจริงๆ ก็ไม่มีใครรู้ โล่งใจไม่น้อยที่ทรัพย์สินของแม่ยังคงอยู่ แต่ไม่นานหรอก เขาจะต้องนำผู้มันกลับมาอยู่กับเขาให้จงได้ หลังจากที่ส่งข้อมูลสินค้าตัวใหม่ของเวลคอนวีเนียนไปให้เบต้าแล้ว คีสก็นั่งทำใจและตั้งหลักอยู่ครู่หนึ่ง วันนี้เขายังต้องทำงานและอาจจะต้องรับมือกับคอมเมนต์ที่ถามถึงข่าวลือที่เกิดขึ้น คีสจะต้องเข้มแข็งและมองข้ามคอมเมนต์เหล่านั้น เขาจะรอจนกว่าเรื่องทุกอย่างจะจบลง วันนั้นค่อยอธิบายอีกครั้งก็ยังไม่สาย การ live stream จะเริ่มต้นขึ้นในสาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ คีสยังคงยิ้มทักทายเหมือนทุกครั้ง เขาไม่อยากให้ผู้ชมต้องมาห่วงหรือกังวลไปกับเรื่องส่วนตัวของเขาด้วย ก่อนที่จะมา live stream จึงพยายามจัดการตัวเองให้เรียบร้อยที่สุด กลับมาเจอกันอีกแล้ว มีใครทำเกี๊ยวจากไลฟ์ที่แล้วบ้างไหมครับ สวัสดีค่ะทำไว้เยอะมาก เต็มตู้เย็นแล้วก็เอามาอุ่นกินตอนเช้า กินทุกวัน สวัสดีจ้าเชฟ เพิ่งหมดกำลังจะทำใหม่แต่มาดูเชฟก่อน โห มีคนทำตามเยอะเลย มีคนดัดแปลงไปใส่ซุปต้มยำด้วย ผมยังคิดไม่ถึงเลยนะเนี่ย เก่งมากๆเลยครับ มีคนมาแชร์ไอเดียเยอะเลยเชฟ ทำตามแทบไม่ทัน ขอบคุณเจ้าของไอเดียด้วยนะครับที่มาแชร์กัน อาหารมีหลากหลายแล้วก็ดัดแปลงได้เยอะมาก แต่อย่าลืมคิดถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกนะครับ ทั้งของคนทำและก็คนทานเลย รับทราบครับเชฟ วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง วันนี้มีแค่เมนูเดียวเป็นของหวานในช่วงที่อากาศเย็นๆแบบนี้ครับ ไม่ได้ทำยากแต่ก็ใช้เวลาเหมือนเดิม เหมาะกับการทานหลายๆคนเช่นเคยครับ แต่ถ้าทำแล้วเก็บไว้ทานคนเดียวก็ได้เหมือนกัน แนะนำว่าชวนครอบครัวหรือเพื่อนมาทำด้วยจะสนุกกว่านะครับ อากาศเย็นๆก็ต้องอยู่กับครอบครัวถึงจะอบอุ่นเนอะ ได้ทำของหวานแล้วรอเลยค่ะ ขอไม่หวานมากนะครับ จะใช้เวลาแค่ไหนแล้วเนี่ย มาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ เมนูขนมอันนี้ชื่อว่า บัวลอยครับ เป็นขนมโบราณเรียกว่าขนมไทย ส่วนประกอบจะมีอยู่สามส่วนก็คือ แป้งบัวลอย น้ำราดที่วันนี้จะใช้เป็นน้ำกะทิกับน้ำขิง ไข่หวานที่ใช้เป็นเครื่องเคียง หรือถ้าไม่ชอบจะไม่ทำก็ได้ คีสเริ่มต้นการทำอาหารด้วยการแนะนำชื่อและส่วนประกอบของเมนูให้ทุกคนรู้จัก เริ่มที่ส่วนผสมของตัวแป้ง เราจะใช้แป้งข้าวเหนียวครับ เพื่อให้มันมีสีสันก็จะเพิ่มสีจากธรรมชาติเข้าไปด้วย สีเขียวจากใบเตย สีม่วงจากมันม่วง สีเหลืองจากฟักทอง และสีฟ้าจากสีผสมอาหาร ถ้าใครไม่อยากซื้อเยอะก็ใช้สีผสมอาหารแท้ได้เลยนะครับ ตื่นเต้นนะเนี่ย มีสีสันด้วย ถ้าไม่ใส่สีเลยได้ไหมเชฟ ถ้าไม่ใส่สีเลยก็ได้ครับ จะได้สีขาวจากตัวแป้ง ไม่มีผลต่อรสชาตินะ ใส่เพื่อเพิ่มสีสันให้น่าทานเฉยๆครับ ต่อไปก็ส่วนผสมของน้ำราด อันแรกคือน้ำกะทิก็จะมีกะทิ เกลือ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใบเตยเพิ่มความหอม อีกอันคือน้ำขิง ก็จะใช้ขิงแก่เหมือนเดิม เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ ถ้าตามหนังสือบัวลอยน้ำขิงจะเป็นไส้งาดำที่ไม่มีรสชาติครับ เอามาทานเพื่อตัดความหวานแล้วก็ความเผ็ดของน้ำขิง แต่ผมเอามาปรับใช้กับบัวลอยทั่วไปที่ไม่มีไส้ด้วยเลย น่าจะเหมือนไข่หวานน้ำขิงไหมคะ ใช่ครับ เหมือนกัน แต่เราจะเพิ่มตัวบัวลอยเข้าไปด้วย ส่วนของไข่หวานก็ใช้แค่ไข่อย่างเดียว ถ้าอยากได้สีสวยและใบใหญ่แนะนำให้ใช้ไข่เป็ดครับ แต่มันค่อนข้างหายากแล้วก็มีราคาแพง ผมก็เลยใช้ไข่ไก่เหมือนเดิม ถ้าไม่ใส่สีก็น่าจะไม่ยาก รอดูก่อน ไข่เป็ดที่เปลือกเป็นสีขาวไหมเชฟ แพงมาก แพงกว่าไข่ไก่เกือบสองเท่าเลยมั้ง
ไข่เป็ดที่เปลือกสีขาวใช่ไหม ใช่ครับ ไข่เป็ดก็จะมีเปลือกสีขาวแล้วก็เปลือกจะหนากว่าไข่ไก่นิดหน่อย ตัวไข่แดงก็จะมีสีที่สดกว่า รสชาติจะมันกว่าไข่ไก่ครับ ทุกเมนูที่ใช้ไข่ไก่สามารถใช้ไข่เป็ดได้นะ ลองเอามาทอดเทียบกับไข่ไก่ก่อนก็ได้ครับ แต่ถ้าใครที่ทานแล้วทุกอย่างอร่อยก็คืออร่อยแยกไม่ค่อยออก ผมจะไม่แนะนำนะ เพราะยังไงมันก็เป็นไข่ไก่เหมือนกัน รสชาติก็คล้ายกันครับ แต่ถ้าใครแยกรสชาติได้ชัดเจนแนะนำเลย ผมก็เคยลองซื้อมาทำอาหารแต่ว่ามันหายากก็น่าจะนานๆซื้อทีครับ
คีสตอบกลับคอมเมนต์ที่ถามถึงไข่เป็ดพร้อมทั้งอธิบายเพิ่มเติม เรื่องราคาไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเขา แต่ความหมายต่างหากที่ทำให้เขาไม่สามารถซื้อมาใช้แทนไข่ไก่ได้ตลอด มีอะไรให้ช่วยไหมครับ หลังจากที่คีสอธิบายเสร็จปุ๊บเสียงเอ่ยถามก็ดังขึ้นทันที ไม่ใช่ใครที่ไหน ผู้ช่วยของเขาที่มาให้ผู้ชมได้เห็นอยู่บ่อยๆนั่นเอง
ทุกคน วันนี้ผู้ช่วยของผมว่างมาด้วยล่ะ พอดีเลยครับ ต้องการคนช่วยปั้นแป้งพอดีเลย
ผู้ช่วยมาได้ถูกไลฟ์มากใช้แรงอีกแล้ว ดูจากกล้ามแขนของผู้ช่วยแล้วงานนี้สบายมากแน่นอน user มามาล่า ป้าอยากไปช่วยบ้างจังเลยค่ะ น่าอิจฉามากครับ อยากไปทำอาหารกับเชฟเหมือนกัน
ถ้าคุณป้าอยากมาช่วยก็มาได้นะครับ ตอนปั้นแป้งต้องใช้หลายคนเลย ยิ่งทำเยอะๆก็ยิ่งต้องใช้คนเยอะครับ
คีสเอ่ยชวนวัลล่าที่คอมเมนต์เข้ามา
วันนี้ไม่ได้ใช้แรงเท่าไหร่ แต่ต้องต้องการจำนวนคนนะครับ
ถ้างั้นก็ชวนเด็กๆก็น่าจะได้ ยอมล้างครัวอีกรอบก็ได้ค่ะ อยากไปช่วยเลยเชฟ
เอาละครับ เรามาเริ่มที่ตัวแป้งกันก่อนนะ เราจะนึ่งฟักทองกับมันม่วงก่อนนะครับ
อันนี้ใช่ไหม วิลเลียมยกจานวัตถุดิบที่คีสบอกขึ้นมาถาม เมื่อคีสพยักหน้าจึงนำไปวางลงบนหม้อนึ่งที่ถูกเตรียมเอาไว้ วางแบบนี้โอเคหรือเปล่า
โอเคครับ ใช้ไฟกลางได้เลยนะ
โอเค คุณผู้ช่วยเก่งมากเรียนรู้เร็วสุดๆ ต้องใช้สีตามแบบเชฟเลยไหมหรือว่าสีไหนก็ได้
สีไหนก็ได้ครับ แต่แนะนำให้เป็นสีผสมอาหารหรือสีที่ได้จากวัตถุดิบในการทำอาหารเท่านั้นนะครับ แล้วก็ควรใช้สีที่ทำให้อาหารน่าทานครับ เดี๋ยวรอชิมจะได้รู้ว่าทำไมผมถึงเลือกสีอ่อนมาใช้
โอเคค่ะรอชิมแน่นอน
ต่อไปก็สีเขียวจากใบเตยนะครับ ผมจะเอาไปปั่นผสมกับน้ำเพื่อให้ได้สีเขียว แล้วก็เอามากรองในผ้าขาวบาง เราจะใช้แค่น้ำสีเขียวไม่ได้ใช้ใบของมัน อย่าใช้เยอะมากนะ เดี๋ยวจะเหม็นเขียวได้ครับ ใครที่ไม่อยากปั่นให้มันเหม็นเขียวก็ ใครที่ไม่อยากปั่นให้มันเหม็นเขียวก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็คั้นในน้ำแทนก็ได้ครับ สีจะไม่เข้มเท่าใช้เครื่องปั่น แต่กลิ่นก็จะไม่แรงมากครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ก่อนทานเราจะเอาไปต้มก็จะไม่มีกลิ่นแล้ว
กลิ่นใบเตยมันหอมไม่ใช่เหรอเชฟ เขียวจนน่ากลัว
ป้ามาแล้วค่ะ คิสมีอะไรให้ป้าทำบ้าง
วันล่าเดินยิ้มเข้ามาในครัวด้วยความตื่นเต้น หลังจากที่คิสบอกว่ามาได้เธอก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เหมาะกับการออกกล้องทันที แต่งหน้าด้วยเล็กน้อยแม้ว่าจะไม่มีใครมองเห็นก็ตาม
คุณป้ากรองน้ำใบเตยเลยนะครับ ค่อยๆเทนะเดี๋ยวมันหก ได้เลยค่ะ
เธอรับโถปั่นที่มีใบเตยปั่นมาถือเอาไว้ก่อนจะค่อยๆเทลงในผ้าขาวบางที่ถูกขึงไว้บนชาม เกรงไม่น้อยเพราะนี่คือครั้งแรกที่เธอได้ลองเข้าครัวระหว่างการ live stream
เร็วกว่านี้ก็ได้ครับคุณป้า แค่ไม่ให้เร็วจนมันล้นก็พอ แหม ป้าก็เกรงนะคะกลัวมันเลอะเทอะ ยิ่งเลอะเทอะยิ่งเยอะประสบการณ์นะครับ
คิสหัวเราะขำก่อนจะตอบกลับคอมเมนต์ที่ถามเข้ามา
กลิ่นใบเตยมันหอมครับ แต่มันก็ยังเป็นใบไม้ยังเหม็นเขียวได้ ถ้าเราเอามาปั่นหรือขยำให้ละเอียด แต่ถ้าผูกให้พอแตกแล้วเอาไปต้ม ก็จะได้กลิ่นที่หอมนะ ลองเอาไปต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยดูครับ จะได้น้ำใบเตยหอมๆหวานๆอีกเมนูเลย
ง่ายจัง คุณผู้ช่วยหนึ่งมาช่วยผู้ช่วยสองหน่อยค่ะ จะหกแล้ว ไลฟ์วันนี้คึกคักจังเลย ผู้ช่วยคนใหม่แต่งตัวเหมือนจะไปเที่ยวเลยชุดจัดเต็มมาก
ระหว่างที่เราทุกอย่างจะมาทำน้ำใบเตยให้ชิมนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆ เอาใบเตยมามัดแบบนี้สักสามสี่ใบครับ ตั้งน้ำรอให้เดือดแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป เอาตามความหวานที่ชอบได้เลยนะครับ คนให้ละลายแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปต้มด้วย ต้มให้เดือดอีกรอบเลย ดูง่ายจังเลยนะคะ
วันล่ามองมาด้วยความสนใจ
ง่ายครับ เดี๋ยวเดือดก็ปิดเตาแล้วก็ดื่มได้แล้ว กลิ่นจะหอมมันอ่อนไม่ได้เหม็นหรือฉุนครับ คนโบราณเนี่ยเก่งนะคะ ไม่ว่าอะไรก็เอามาทำอาหารได้หมดเลย นั่นสินะครับ เก่งมากจริงๆนั่นแหละ ถ้าไม่มีหนังสือทำอาหารก็คงไม่กล้าเอามาลองทำอาหารแน่
ๆ เก่งจริง เก่งจนงง กล้ากินได้ไง เอามาต้มแบบไม่ใส่น้ำตาลได้ไหมคะเชฟ ไม่อยากให้เด็กๆทานหวานเยอะ
ๆ ต้มแบบไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะครับ จะได้น้ำเปล่าที่มีกลิ่นใบเตยหอมๆ ถ้าจำไม่ผิด คนโบราณจะเอาดอกมะลิมาลอยน้ำทำให้มันมีกลิ่นหอมด้วยนะ บ้านไหนมีดอกมะลิก็ลองเก็บมาล้างแล้วก็เอาไปลอยน้ำดูนะครับ เหมือนป้าจะเคยเห็นอยู่นะคะ ใช่ไหมวิว
ไม่แน่ใจครับ แต่น่าจะใช่ ต้องลองถามแม่บ้านดู
เดี๋ยวผมให้เลล่าไปดูให้ดีกว่า ถ้ามีก็ดีเลยจะได้มีน้ำเปล่าหอมๆไว้ดื่ม
มีทุกอย่าง ถ้าทำสวนผักด้วยจะไม่แปลกใจเลย น้ำที่มีกลิ่นหอมมันจะเป็นยังไงเนี่ย ใหม่มากๆ แค่น้ำเปล่าก็ทำให้เป็นมากกว่าน้ำเปล่าธรรมดาได้
น่าจะเสร็จทุกอย่างแล้วนะ คุณวิวปิดเตาได้เลยครับ ของคุณป้าก็เก็บกากทิ้งได้เลย เดี๋ยวผมไปดูน้ำใบเตยก่อน
คีสั่งงานเมื่อครบเวลาที่ตั้งไว้ในใจ แล้วมันก็แล้วเสร็จทุกอย่างจริงๆ ตามที่คาดเอาไว้ เขาปิดเตาและพักน้ำใบเตยให้เย็น หากดื่มตอนนี้จะต้องลวกลิ้นเป็นแน่
เดี๋ยวเราจะพักน้ำใบเตยไว้แป๊บหนึ่งนะครับ กลับมาที่บัวลอยก่อน แบ่งแป้งข้าวเหนียวให้เท่าจำนวนสีที่เรามีครับ ของผมมีห้าสีก็แบ่งเป็นห้าถ้วย มันนวดไม่ยากก็เลยจะใช้มือนวดเลยนะครับ สีแรกคือสีขาว เราจะเอาแป้งมาผสมน้ำเปล่าแล้วก็นวดจนกว่าจะจับเป็นก้อนแบบนี้ ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ ให้แป้งนุ่มไม่ติดมือหรือถ้วยก็ใช้ได้ เสร็จแล้วเหรอคะ
วาล่าถามด้วยความตกใจ เพียงแค่ใส่น้ำลงในแป้งแล้วนวดต่อไม่นานก็เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวจะไปปั้นต่อแต่ตอนนี้เตรียมสีอื่นก่อนครับ มาเลยค่ะป้าพร้อมมากลูก อย่างนั้นคุณป้าผสมสีเขียวนะครับทำเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้เลย แต่ใช้น้ำใบเตยแทน ค่อยๆใส่ทีละน้อยแล้วก็นวดไปนะครับ ใส่เยอะๆแล้วแป้งจะเหลว ได้เลยค่ะ น่าสนุกสุด
แล้วผมล่ะ วิลเลียมถามบ้าง เขาก็อยากลองทำบ้างเหมือนกัน แม้จะไม่ค่อยเข้ากับตัวตนเท่าไหร่นัก แต่ไม่ได้ลองมาช่วยบ่อยๆแล้ว มันก็คลายเครียดได้เป็นอย่างดี
ๆ คุณนวดสีฟ้าแล้วกันนะ ใช้สีผสมอาหารครับทำเหมือนเมื่อกี้ล่ะ แต่ใส่สีฟ้าลงในน้ำก่อน
ขวดนี้ใช่ไหม
อือใส่หยดเดียวพอนะ เดี๋ยวสีจะเข้มเกิน
โอเค น่าสนุกจริงค่ะคุณป้า ครอบครัวสุขสันต์มาก ให้มันสดแค่คนดูนี่แหละ
ของผมจะทำสีเหลืองกับม่วงนะครับ ผสมแป้งกับน้ำเหมือนเดิม แต่เราจะเอามันม่วงกับฟักทองลงไปนวดด้วย สีพวกนี้ได้จากธรรมชาติเลยนะ มันอาจจะไม่ได้เข้มมากแต่ก็ปลอดภัยครับ
ผสมแบบนี้เลยเหรอ นึกว่าจะเอาไปปั่นแยกน้ำเหมือนใบเตยซะอีก
อืม ผมก็ทำตามสูตรที่เรียนมาครับ แต่ถ้าเอามันม่วงกับฟักทองไปปั่น มันจะไม่ได้น้ำเหลวๆแบบน้ำใบเตยนะสิ มันจะข้นเพราะมีเนื้อผสมครับ แต่ผมว่าน่าจะผสมกับตัวแป้งได้ง่าย ใครที่อยากทำให้ยุ่งยากสมเป็นอาหารประกอบหน่อยก็ เอาไปปั่นหรือบดก่อนค่อยมาผสมในแป้งก็ได้ครับ
ยุ่งยากสมเป็นอาหารประกอบ ถ้ามีวิธีที่ง่ายก็บายจ้าทางยาก สีผสมอาหารก็ไม่ได้อันตรายมากนะ แต่ใช้ธรรมชาติก็ปลอดภัยกว่าจริงๆนั่นแหละ เชฟทำแป๊บเดียวก็เสร็จไปสีหนึ่งแล้ว คุณผู้ช่วยยังค่อยๆเทน้ำกันอยู่เลย คุณป้าคือคนที่ชอบมาโดเนทยานสิบลำใช่ไหม ขอบคุณที่ทำให้เราได้เศษยานทุกไลฟ์ เหมือนงานศิลปะ ผสมออกมาแล้วสวยทุกสีเลย เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมีสี น่ากินมาก
แบบนี้โอเคใช่ไหมคะคีส
วาล่าเอ่ยถามเมื่อเธอคิดว่าแป้งที่ผสมไว้ได้ที่เหมือนกับของคีธแล้ว
โอเคแล้วครับ ของคุณวิวก็โอเคแล้วเหมือนกัน ทีนี้จะพาไปที่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะคุณผู้ชม ลองทำกันดูนะคะ สนุกมากเลยค่ะ
ผู้ช่วยสองรับหน้าที่โปรโมทแล้ว
ปั้นแป้งออกมาให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้ครับ ขนาดก็ประมาณนี้ ถ้าใหญ่ไปเดี๋ยวจะใช้เวลาต้มนาน
คีสาธิตการปั้นลูกบัวลอยและวัดขนาดเทียบกับฝ่ามือให้ผู้ช่วยทั้งสองและผู้ชมได้ดู มันไม่ได้ยาก เมื่อดูแล้ววัลล่าและวิลเลียมก็สามารถทำตามได้ในทันที
เหมือนกำลังปั้นดินเลยค่ะ ไลล่าผมขอเก้าอี้หน่อยครับ เอามาสองตัวเลย ให้ผู้ช่วยปั้นนั่งนะครับ
ทำเยอะจะต้องนั่งปั้น เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องใช้คนเยอะ กว่าจะปั้นเสร็จ ผู้ช่วยเชฟเยอะมากครับ
นี่ค่ะคุณคีด สีที่เหลือให้ไลล่าเอาไปช่วยปั้นไหมคะ
ไลล่าเอ่ยถามหลังจากที่ยกเก้าอี้มาให้เจ้านายนั่งแล้ว
ได้ครับ ล้างมือกันก่อนนะ เช็ดให้แห้งเดี๋ยวแป้งจะเปียก รับทราบค่ะ
เธอตอบกลับก็จะยกถ้วยแป้งที่ผสมสีแล้วออกไปเพื่อให้แม่บ้านคนอื่นๆช่วยกันทำ
คีส ป้าปั้นแบบนี้ได้ไหมลูก
วัลล่ายกแป้งที่ตนเองเพิ่งทำเสร็จขึ้นมาถามมันคือรูปดวงดาวดวงเล็กๆที่มีขนาดไม่ต่างจากลูกกลมๆเท่าไหร่นัก
น่ารักมากเลยครับคุณป้า
คีสเอ่ยชม เขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะทำได้
น่าจะทำได้ครับ ทำไปรูปอื่นก็ได้นะ แต่ว่าอย่าทำใหญ่ไปครับ สนุกสุดๆไปเลยค่ะ รูปแบบนี้เรามาทำอาหารตั้งนานแล้ว
มีแค่วันนี้ที่สนุกแหละครับ วิลเลียมเบรกความตื่นเต้นของผู้เป็นแม่ หากได้เข้ามาตำเครื่องแกงหรือคั้นน้ำกะทิ คงจะไม่พูดแบบนี้แน่นอน
เรานี่ขัดแม่จริงๆเลย ถ้าต้องใช้แรงแม่ทำไม่ไหวหรอกค่ะ วิวนั่นแหละที่ต้องมาช่วยถูกแล้ว
เอาแม่ลูกคู่นี้ช็อต feel กันมาก คุณผู้ช่วยหนึ่งก็ขี้เล่นเหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าจะนิ่งๆสุขุมซะอีก ผู้ช่วยตีกันแล้วเชฟ
ทุกคนเอาแป้งไปปั้นหมดแล้วก็จะมาเตรียมน้ำราดต่อนะครับ อันแรกคือน้ำกะทิก็จะมีกะทิ เกลือ น้ำตาลครับ ใช้แค่นี้แหละ หาได้ในครัวเลย ไม่รู้ว่าทุกคนรู้หรือยังแต่ตอนนี้ Happy Meal ปล่อยกะทิกล่องออกมาขายแล้วนะครับ หาซื้อมาใช้ได้ไม่ต้องปอกเปลือกแล้วก็คั้นน้ำกะทิให้เหนื่อยแล้ว นี่ครับ ผมก็ซื้อมาเหมือนกัน
คีสชูกล่องน้ำกะทิแบบสำเร็จรูปที่โอเว่นและทีม Happy Meal ช่วยกันค้นคว้าจนได้มันมา ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเพียงเป็นทางการ แต่ก็ทดลองจัดจำหน่ายในร้านค้า Official ของ Happy Meal แล้ว หากว่าผลตอบรับดีตามที่คาดไว้ก็จะเปิดตัวและจัดจำหน่ายไปตามร้านค้าซูเปอร์อื่นๆ เร็วมากครับเชฟ เพิ่งวางขายเมื่อวานเอง ก็คิดอยู่ว่าทำไมรอบนี้ไม่มีกะทิ ทั้งที่ใช้กะทิ มาแบบกล่องนี่เอง กรี๊ดหนทางทำอาหารเมนูกะทิมาแล้วโหเชฟได้มาเร็วมาก อย่าบอกนะว่าสปอนเข้าอีกแล้ว
ไม่ได้สปอนครับ พอดีมีคนรู้จักทำงานที่นั่น ก็เลยรู้ แล้วก็ซื้อมาเลย นี่ผมตุนไว้หลายกล่องเลยนะ สะดวกกว่าซื้อมะพร้าวมาคั้นเองครับ แต่ถ้าใครมีเวลาจะคั้นเองก็ได้ ความแตกต่างของกะทิคั้นสดกับกะทิสำเร็จก็คือ ความมันนะครับ คั้นเองจะได้ความมันมากกว่า กลิ่นก็หอมกว่าด้วย แต่ก็นั่นแหละ ใช้เวลาเยอะกว่ามากครับ คนทำนี่เก่งจริงๆเลยนะคะ
วัลล่าเอ่ยชมลูกชายตัวเองอย่างแนบเนียนจนวิลเลียมได้แต่ส่ายหัวด้วยความเหนื่อยใจ
ใช่ไหมครับ ทีนี้การทำอาหารประกอบก็จะไม่ยากอีกต่อไป ก็ยังยากอยู่ดีค่ะ
อ้าวคุณป้า คิสหัวเราะออกมาเมื่อวัลล่าพูดถึงความเป็นจริงของการทำอาหารแม้จะอยู่ในช่วงการขายของก็ตาม จริงมาก ช็อต feel เลยเชฟ
มาครับมาทำน้ำกะทิราดกันต่อ วิธีทำก็ไม่ยากแค่ต้มกะทิแล้วก็ใส่เกลือกับน้ำตาลลงไป ผมขอใส่ใบเตยไปด้วยนะจะได้หอมๆลืมไปเลยนะเนี่ยว่าต้มน้ำใบเตยไว้
ว่าแล้วว่าเชฟต้องลืม ใบเตยประโยชน์เยอะนะ เชฟทำเร็วมากคนอื่นยังปั้นแป้งกันอยู่เลย
นี่ครับน้ำใบเตยหอมๆผมใส่น้ำแข็งไปด้วยจะได้สดชื่นแต่ถ้าใครอยากทานแบบอุ่นๆก็ได้เหมือนกันครับ
คีสจัดเสิร์ฟน้ำใบเตยให้วัลล่าและวิลเลียมคนละแก้วจะได้ช่วยให้มีแรงในการปั้นแป้ง ส่วนตัวเองก็เตรียมอีกหนึ่งแก้วเพื่อดื่มให้ผู้ชมได้ชิมรสชาติ
มาดื่มกันครับ
หอมจริงๆครับ น้ำหวานแบบใหม่ทำง่ายไม่แพง สดชื่นจริงๆน่าเราต้องทำเมนูนี้แล้ว แค่ต้มใบเตยก็เสร็จแล้วเหรอง่ายมาก
เป็นยังไงบ้างครับอร่อยไหม สดชื่นมากเลยค่ะถ้าได้ดื่มตอนหน้าร้อนต้องดีมากแน่ๆ
วัลล่าเอ่ยชมเท่านี้เธอก็มีแรงปั้นแป้งต่อแล้ว
เป็นยังไงบ้างวิวอร่อยไหม
ครับ
เจ้าคนนี้ไม่ค่อยชอบทานหวานดื่มน้ำเปล่าไปแล้วกันค่ะ
ตีกันอีกแล้ว ขำแม่ลูกคู่นี้มาก
ใครที่อยากทำเป็นของทานเล่นจะเอาไปผสมเจลาตินแล้วแช่เย็นให้มันเซ็ตตัวก็ได้นะครับจะได้เจลลี่ใบเตยเป็นของทานเล่นได้อีกเมนูเลย
ต่อยอดได้เยอะมากครับ ทำเมนูนู้นนี้ได้หมดเลย ต่อด้วยเมนูนั้นสุดยอดเลยค่ะ นี่แค่ใบเตยนะเนี่ย ใบเตยขาดตลาดแล้วเชฟดีนะซื้อทัน
เอาล่ะสุดท้ายแล้วครับส่วนผสมก็มีขิงแก่กับน้ำตาลครับต้มเหมือนที่เราเคยทำได้เลย ส่วนไข่อันนี้จะเอาไว้ทำเป็นอย่างสุดท้ายจะได้ไม่สุกจนแข็งเท่านี้ก็เกือบเสร็จแล้วครับ แล้วแป้งพวกนี้ล่ะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มครับเอาแป้งที่ปั้นเสร็จแล้วมาก่อนนะเดี๋ยวจะทยอยต้มเลย
คิสรับแป้งบัวลอยที่ทุกคนนำไปปั้นมารวมกันไว้เมื่อน้ำที่ต้มไว้เดือดแล้วก็เทแป้งลงไปรวมกันได้เลย ในตอนที่แป้งสุกแล้วมันจะลอยขึ้นมาที่ผิวน้ำสิ่งนี้ทำให้ผู้ชมตื่นเต้นไม่น้อยนอกจากจะทำง่ายสังเกตง่ายแล้วมันไม่ได้ต่างจากปรากฏการณ์ที่แปลกใหม่เลย สุดท้ายคือการประกอบร่างคีสตอกไข่ใส่หม้อกะทิและน้ำขิงที่ยังต้มอยู่ ระหว่างที่รอไข่สุกก็ตักแป้งบัวลอยมาใส่ถ้วยไว้ราดด้วยน้ำกะทิและน้ำขิงอย่างละถ้วยก่อนจะตักไข่ที่ต้มไว้มาใส่เป็นอย่างสุดท้ายพร้อมเสิร์ฟ เมนูขนมหวานอุ่นๆที่เหมาะกับช่วงอากาศเย็นในตอนนี้ รสชาติหวานๆมันๆและตัวแป้งหนึบๆทำให้ผู้ชม donate เข้ามามากมายไม่เว้นแม้กระทั่งวัลล่าที่ได้มาช่วยทำก็แอบไป donate ยานอวกาศสิบลำให้ด้วยเช่นกัน วิธีทำไม่ยากและใช้วัตถุดิบไม่เยอะ แม้จะมีสีสันที่แปลกไปบ้างแต่ก็เป็นอีกครั้งที่แฮชแท็กเข้าครัวกับคีสกลับมาคึกคัก ทานสิ วิลเลียมวางถ้วยบัวลอยไข่หวานราดน้ำกะทิลงตรงหน้าของคีสตอนนี้การ live stream จบลงแล้ว
คุณไม่ทานเหรอ
หมดแล้วครับอันนี้ของคุณ คุณแม่ทำมาให้
ขอบคุณนะครับ ว่าจะทำก็ลืมมานั่งแล้วขี้เกียจลุกอะ
คิดอะไรอยู่เหรอ
คิดเรื่องพ่อนั่นแหละ จะโดนปรับเยอะไหมครับ
คงเยอะ ถ้าโดนครั้งนี้ครั้งอื่นก็คงโดนลากมาด้วย คุณโอเคหรือเปล่า
ก็ โอเคมั้ง
คีสตอบกลับก่อนจะตักบัวลอยเข้าปากของหวานๆทำให้สดชื่นขึ้นเยอะเลยทีเดียว
แต่ก็ต้องมีบทเรียนครับ คงสมควรแล้วล่ะ
อาทิตย์หน้าจะเปิดตัวเครื่องที่คุณเพิ่งส่งไปให้ทางนั้น
เวลคอนก็ทำขายเหรอ
เขาถามกลับด้วยความตกใจแต่ก็ต้องโล่งใจเมื่อวิลเลียมตอบกลับมา ไม่ เบต้าจะเปิดตัวครับ
ฮะ เร็วจัง เพิ่งได้ไปเอง
คงกลัวว่าเวลคอนจะชิงเปิดตัวก่อนเนี่ย
อ๋อ
เรื่องคดีก็คงจะเร็วขึ้น
ครับ
ถ้าไม่โอเคก็บอกได้เลยนะครับ
ครับ
คีสคิดครู่หนึ่งก็จะตอบกลับ
ผมโอเค
เบต้าจะต้องได้รับบทเรียนบ้างเขาไม่รู้ว่าจะได้เรียนรู้กับสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นและปรับปรุงใหม่หรือเปล่า แต่ยังไงแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เบต้าสมควรจะได้รับจริงๆได้แต่คิดขอโทษผู้เป็นแม่อยู่ในใจ แต่หากไม่ทำแบบนี้แล้วคงเป็นเขาเองที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้าย เมื่อถึงเวลานั้นแล้วแม้แต่คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อก็คงจะไม่ให้ความช่วยเหลืออย่างแน่นอน
เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่สิบแปดนะครับโอ้โหเห็นแล้วอยากกินเลยบัวลอยนะ หนึบๆเนาะร้อนๆไข่หวานโอ้โหเค็มๆนิดๆตัดหวานนิดหน่อย อร่อยเลยแหละ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจคุณนักเขียน สิบเก้า กันยาด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยังอาบ
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด